ก็อยากคิดอยากสั่งแต่หังบ่เห็นโต แต่เฮ็ดด้วยความเสือเสือคืออย่างคือศรัทธานั่นแหละแม่คำว่ามีศรัทธาศรัทธาสัพพทาศรัทธาคือความเสือเสือบานรกมีสามารมีจะเกิดเป็นบุญได้คำว่าบุญบุญนี้เจ้าอยากได้ไปเฮ็ดหยังหรือสิไปไถนาคือจังคุ้ยเทึกบ่อหรือสิเอามาไว้ไหนขัวตะขัวกีเอามาฟักใส่หม้อตะแกงต้มสดกินมันบ่เป็นจังสันดอกคำว่าน้ำบุญคำว่าบุญบุญนี้เป็นสื่อนามพระธรรมบอนไปเอาได้ขันผู้ใดสร้างไว้บุญพลาสิอยู่ทรงสิได้ขึ้นโยงโยงไปอยู่ทั้งสันฟ้าพลานั้น แก่ผู้ทำพลานั้นแก่ผู้ทำมาว่าเน้นนาม เอ้ยเอ้ยน้องเอ้ยละนาม คำว่าบุญบุญนี้มันบ่ออกลูกน้อยหาหกคือจังหมาคือท่านศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุสามเสินบานบ่มียันหนังบ่ย่านขาบ่โขงกะบุญโตแต่ศาสตร์ก่อนนอนบ่ฝันหลากหลายเป็นเรื่องเรื่องบุญไปทางบุญกะมีผู้ถามหา ไปทางบัวละพากะมีผู้มาหับไปพักเศร้าเด้อกินเขานี่แม่นเน่าสร้างใบแนวใดก็มีมากปากขึ้นแต่ละขอขนเสือเสือถือคือสิไปขายค่าก็ต้องเพิ่งผลบุญได้กำไรบ่ขาดทุนกะแม่นบุญที่ทำใบ คือจังว่าสร้างมาในหน้าสวนหัวให้กะแม่นเน่าสร้างใบ จังมาได้แม่นเถื่อหลังผู้ฟังเอ้ย โอ้ย โอ้ยเด้ โอ้ยน้องเฮ้ยละนาง เอาบัดนี้บุญจบลงไปเบ้าเลี้ยงกฐินต่อค่อยๆสิลงไปให้คุณพี่มาอยู่นี่ขึ้นมาสารต่อในรอบต่อไปคำว่ากฐินหน่อยกฐินใหญ่กฐินบูกฐินเนาฟังได้เจ้าคุณพอสัทธาโชคใช่เคยละมาได้หัวทอมาแข่งแม่นได้ไผ่โคติแข่งมาได้ใดโคตะฟังก็คนได้คือคนสัทธายามพอยันเตเขานี่บ่ต่อมาสู่กับผมจะนำไปให้กมมแบบดงแบบป่าโจกใจสิได้บาเป็นคตินิยายเรื่องกฐินนี่มันมีความหมายแต่กกแต่เข้าบัดนี้ผมสิได้เบาฟังเบิ่งเป็นก่อนละบาคนฟังเสียงเลงก็ว่าสั้นทาได้เวลาดีเดียวฟังเด้อผมสิไลลำไม่มันโกโก้หลงโยผู้ฟังก่อนได้จังลายเรื่องการเมืองภูมิศาสตร์เขามาฟังก็ได้ยองลำลองกะว่าดีนอกจากนี้ยังมีหมู่สมกฐินก็ได้ยินหรือยังแม่นไผเป็นคนสั่งละแต่บางเขากี่พระโคดมยังอยู่ไผผู้ทำแหลกเดือพระเสริมสร้างแต่งแปลงเฮามาบอกแกงแกงไผแต่งทำกฐินก่อนหมู่คนเท่าทั้งหลายอยู่เมืองได้เทแปรเป็นบาดีอ่างฟังเด้อผมสิว่านำมาถูมาถาแปรจะได้บอกว่ามาทางเจ้าว่ามาเมื่อนี้อากาศแจ้งปลอดโปร่งอารมณ์ดีฟังเอาสาเด้อครับสิว่าไปตามเรื่องกฐินมีเกะเปมาได้ของพอสังวานผู้หูสอนให้แต่โดนซื้อเสียงดังจนไอ้กำไฟเบื้องคนเป็นมานำมาดูสิทธิ์ไม่ได้ลอยได้ถูกองกับบาเดียนลำจำจือซื้อว่าโชคใจนะบังเอิญป่าต้องยิน ลำไส้ไผ่กะตองตินมาได้จงคนเลยเคยได้ยินเด้อยังแมนไปประคนสั่งเคยได้ยินอันเด้อดังแมนไปประคนสั่งละตาบังเขากี่พระโคดมดังอยู่พระโพทั้งแดดเดี๋ยวพระเสริมสั่งแตงเปมเฮาว่าเบาแม่นแจงแจงไผ่แต้มพระกฐินก่อนบ่คนทั้งหลายโยเบิ้งได้เตะเตะเปราเคยอ่างฟังเด้อผมที่บานำมัตถุมัทาองค์พระพุทธเจ้าเนาสีสังกัลเชตวานีวานันเนาอยู่เชตวันอิสปาวายาภิกุขีอาราหิริสิหิกตาวาเขตนครบอนมันพ่อตะไปถึงหันดอนเมืองสาเกตเป็นเวลาลองสิ้นเดินนระวังทั้งถึงฤดูฝนแท่ตกลงหลุมลมตีผสมเปลี่ยนเดินเท่าเข้าไปพ่อตะไปถึงทันองค์ทันสัมพัญญูย่อพระก่อนเมื่อนบดีกาบลงสามครั้งอดีกีบอนผ่าสังฆามันเปียกโอปพุทธเจ้าก็เลยสี่สังกันเพิ่นเลยอนุญาตให้เริ่มก่อทำกฐินแสดงเป็นผลลัพธ์ก่อกันนั้นลำนำแสดงเป็นเรื่องกฎเกณฑ์สี่แก่แก่กฐินดอกไข่เฮาได้ดีมาไปส่วนกฐินนี่ก็ได้แยกออกเป็นสองสีได้ไข่ตามของพุทธองค์ทรงใบจังว่าในหนึ่งนั่นเปว่าไม่สะดึงเอามาคึงยิผาจีบอนจะคอยเป็นกฐินได้จังว่าในสองนะผู้ทำกันในบ้านแก่นอนิสงส์หมอกมันควรมันสวนต่อจากในนี่นะจะมีภาคปัจจัยใครเป็นคำสันสูงหมู่บาลีอ้างว่ากฐินนมาตุสังกฐินนมาตุสังอาจารย์ยังอโตปตังเพื่อกฐินนมาทนังผู้ฟังจำใบยังมีไปทางนาตาบีมาอะไรทาวุปาโรกดันดาบีใบบางสองคอยฟังเด้ออันละพี่น้องผมสิว่าเกินครับว่ากฐินนมาทนังกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อจะนำไปถวายแก่ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งในเขตบริหารนี้หากเห็นสมควรแก่ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งจงโมทนาพร้อมกันเถิดเกิดพระผมเด่นได้สมองใบได้กองตาสมองกับว่าขาลำกากอคุณต่อไปดีสีได้กลอดกลตามหลักเคยได้ยินไหมครับเรื่องบุกฐินนั้นอานิสงส์ทั้งหาไผมามีแปรตะคำสดตะบีแก่ต่อกันส่วนว่าอานิสงส์นั้นมีอย่างแน่แต่เลียนเห็นมาติกามันมีอย่างใดใส่สอนให้คุณลำเป็นก่อนแก่เปมาเบาว่าขั้นแก่บ่ได้เงินจ้างยาวเรียนลำจนเท่ามอยจนหล่น ขอโทษได้ใหญ่เด้อน้องบ่ได้ว่าเบ้าน้ำก่อนลำก่อนลำสมัยก่อน เบ้าสู่เบ้าส้นกันวันต่อไปแม่ถามก็ถามอีหลีดิกันหมอลำสมัยก่อนนี่เบ้าพื้นถามกันถามตั้งแต่ขึ้นห้านมากขึ้นพอสมัยอาจารย์สังวานเบ้าสู่ฟังสมัยหมอลำสายตานกับหมอลำเหรียญถามไปถามมาหมอลำเหรียญเราเก่งเก่งพอแต่ว่าละของเลี้ยนไก่ลืมบัดนี้ลืมหยังลืมนะโมพะนะ <laughs> หมอลำสายตาเลยถามหมอลำเหรียญอันนโมสามตัวนี้สิเปได้บ่ละนังพะนะอันนโมตัวนี้สิเปได้บ่ละนังเปนะโมบ่ได้ยาสกินเด้อเขาไปกินหำน้ำไปเปนะโมบ่ได้ระบังคอนใส่หัวหำหมอลำเหรียญขึ้นบ่พ่อเปได้เบิดสกเคกาเมจรูเปเปได้เบิดสวรรค์สันไหนสันไหนเปแต่ว่าลืมนะโมบัดนี้เราเลยศูนย์ได้บัดนี้ถามทำไมมึงถามเหรียญทำไมเอาละดิบัตถามทำไมมึงถามเหรียญทำไมยังเอากูบ่ได้มาสีแม่สูง <laughs> เริ่มสิตีกันแล้วหมอลำบันเถอะอันนี้หมอลำสมัยก่อนยังบ่จบมาฮอดสมัยหนึ่งอีกไส้แข่งกับไส้มีหมอลำกึมหมอลำหลวยบาดนี้ถามกันถามไปถามมาหมอลำกึมสู่หมอลำรวยบ่ได้ก็เลยถามหมอลำรวยบาลีตัวนี้เป๋ได้บาจังไหนห้วยตายแล้วนี่สวนเข้าไปขี่อันบาลีตัวนี้สิเป๋ได้จังไหนพะนะหมอลำรวยแล้วก็ตอบได้บ้าภาษาสำนีถามสันติมึงถามรวยสันติถามสติถามรวยสันติแล้วพอถามสำนีมันสิยากอีอย่างแต่กูแกะขี่ดังมักกะยากกว่านี้พะนะว่า <laughs> มึงถามว่าคุ้ยตายแล้วที่สวนเข้ากับไปกีกับมันเกิบนันตีหนังคุ้ยตายหาบาละหัวหาขั้วไม่ขี้กระบอกปอกฟาดหัวกันแล้วไปเทียนหนึ่งหมอลำกึมมาย่อมบึกนาบัดนี้ถามบาลีกับบ่ของบ่ข้าถามพุทธประวัติก็น่ามึงสิข้าบ่หลวยพนาวาเราเลยถามว่าพอพระพุทธเจ้าซื้อว่าจะได้หมอลำหลวยหมอลำหลวยก็ตอบได้ซื้อสุดโทธนะเราเลยถามต่อไปอีกว่าพอฝากปูเลยปูเลยปูพระพุทธเจ้าซื้อว่าจะได้สลวยมาสั่นหมอลำหลวยแล้วก็สุนแล้วก็เลยว่าท่านพอพระพุทธเจ้าซื้อสุดโทธนะท่านฝากพอเลยพอเลยปูพระพุทธเจ้าซื้อสุดโทสุดเทมาหวดมาเฮมาโยดมาเยมาสี่แม่มึง <laughs> ว่าท่านโดนกำปั้นดึกกันอันนี้หมอลำสมัยก่อนสู่ส้นถามกันแต่ว่าเมื่อนี้น้องว่าได้สามเลยใหญ่เด้อหากว่าเบาไผ่เบามั่นวันนี้ค่อยสิสรุปเลยว่ากฐินน้อยกฐินใหญ่กฐินบูดกฐินเนาคำว่ากฐินบูดบ่แม่นฝนตกคำของกฐินที่พอคำว่ากฐินบูดหมายความว่าสิ่งที่เฮาท่านไปแล้วที่ห่วงใยนับผลพละที่ได้กัน